3 2 ไหวไหวไหวอย่างเงี้ยไหว ไหวชิวไหวชิวมันวิ่งยัดเหี้ย
อยู่ห้องกลางอยู่ห้องกลางอยู่ห้องกลาง
ห้องเล็กฝั่ง
ห้องกลางตายหนึ่งห้องกลางตายหนึ่งห้องกลางตายหนึ่ง ตายสอง
เนี่ย
สวย
เหลือชุดเต็มเหลือชุดเต็มพี่ห้องกลางเหลือชุดเต็ม ตายสามพี่
ห้องหน้า
หมดหมดหมด
ห้องหน้าเยอะ
หมดเก็บ
ห้องหน้าเยอะห้องหน้าเยอะห้องหน้าเยอะ พี่บอลไปเล่นหลังบ้านเลยพี่
ได้
ครับ
หลังบ้านจะเข้า
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งพี่
สวย
ตายตายเยอะตายเยอะ
ตรงไหนนะ
สวย
อยู่ตรงข้างกระดาษบัตร
วิ่งเข้ากระดาษ
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
วิ่งเข้ากระดาษ4ตัวพี่5ตัวครับ
ตลาด
เจหมดเลย
ไหนวะพี่
มาลงตัวไก่หมดเลยพี่
ข้างหน้า
โอ้โห
โอ้ยตาย ตายตายตายหน้าบ้านตายอีกหนึ่ง
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งพี่
ตายหนึ่ง
ผมขอยิงแม็กเล่นหน่อยนะ
ตายหนึ่งพี่
ยังตัวไก่เพียบเลย
โอ้โหโคตรไฮไลท์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยลองหาตู้ดู
บ้านเราชิบหายแล้ว
ตายหนึ่ง ตายสอง บ้านตู้ตายสองแล้วบ้านตู้ตายสองแล้ว
มีข้างหลังบ้านอีก10ตัว
มันอยู่
โอ้โหตายแล้ว ตายสาม
ไม่
เอฟดีอยู่บ้านแดง
ฝั่งบ้านดำก็มีพี่ตู้นึง บ้านดำก็
โอ้โห ตาย
เกิดแดงสวย
สวย
อีก ตาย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 
ต่อก่อนได้อยู่
ข้างบอลอ่ะ
ตาย มาดิ มา ทำอะไรกูไว้เพื่อน ตาย กูก็จะตาย
เอาแล้วแจ๊บไม่อยู่เหรอ
เกิดกับใครอีกวะเนี่ย เกิดกับใครอีกเนี่ย
ตาย ตาย
เหี้ยกูโดนไก่แน่
ตาย
หลังเข้าอีกตัวนึงนะ
หลังตายแล้วพี่
มีอีกตัวนึง
โอ้โหเกิดมาอีกแล้วก็ขยันลงนะเพี้ยน
ไปออฟดีฝ่ามั้งมีแต่ตัวไก่ว่ะ
ตายสอง สยองขวัญไปดิเพื่อน